ลงไปเอาก่อน คันบ่ได้มาลำทางพี้ก็บ่ได้กินได
อ้ายทางพี้นำแน่ ป๋องที่สอง
ฮะ โอ้ย สิบ่ได้หาบขายบ่น้อมื้อนี้
มาอีกแล้ว
โอ้ อันนี้โจกบักใหญ่เลยบาดนี้ ป๋องบักใหญ่ ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย สิฮู้ทางเมียบ้านบ่น้อบัดนี้เนาะ
บ่เมาให้มันฮู้ไป
พี่น้องเอ๋ย หยิบน้ำจันทน์ขึ้นมาดิ่ง จนคิงซาขาสะเบน น้ำจันทน์เย็นซาบซ่า สายตาลืมส่องประกาย เลือดไหลเวียนแลนยา โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ อย่าเอามาหลายทอ ข่อยสิลืมซื่อเมียข่อย เลือดไหลเวียนแลนยาย หมายความว่าน้ำจันทน์ดี มีอาการทางอารมณ์ได้ข่มคอเจ้าของไว้
องค์ชาย คอหยังก็สิมาอยู่ต่ำเนี่ยเพคะ
ข้อสำคัญมันก็อยู่หม่องนี้ละ บักห่านี่มักย่องเด้นี่ 5-6 โมงแลงลมหนาวมาก ปวดเยี่ยวได้แล่นหาคีมนกเขาคีบออก บ่ได้กินเบียร์เหล้าโบกเดียวจังได๋จังแข็งเทะเลอวะนี่แม่ โอ้ย มามักย่องแต่น้อ บักห่าตาสวดเอ้ย
องค์ชายขา บ่ต้องไปคบมันไว้ดอกเพคะ เดี๋ยวแกละซอย
โอ้ย จังซี่แล้ว แม่ญิงมันเป็นตาชั่งอีหลีเด้ มาเอาเหล้าให้เฮากิน เฮามีอารมณ์แล้วสิมาเซาหน้าเซาหลังจังซี่เด้ฮะ
อยากซอยซื่อเพคะ
บักห่าตาเหลียกนี่มันบ่ได้เรียกพี่เรียกน้องเด้ คิดว่ามันเป็นของเล่นบ่ฮะ
อยากซอยซื่อเพคะ
บ่ต้อง บายไปบายมาปฏิยามคือแอนอรดีเด้ บ่แม่นเว้าโพด ที่แรกเพิ่นก็คิดว่าสิบายเล่นละ บัดนอนกำของเฮาคืนเดียวจังได๋แล่นนำก้นเฮาฮอดสารคามเลยว่านี่แม่
ไปตามแผนแม่ว่องไว แก้วดีใจแล้วตอบว่า คือจังสิเสียตัวนี่แหละแม่ องค์ชายคะ องค์ชายคะ
ขา
โอ้ เสียงขาแม่ มันเป็นตะเล่าใจกับแท้ องค์ชายคะ องค์ชายคะ อย่าตกใจในเรื่องนี้ ดีกี่เริ่มซอยพลัง ให้ขึงขังคึกคักได้ เลือดไหลแล่นธรรมดา ดื่มลงไป มันก็สิกระชุ่มกระชวยแบบนี้แหละไปคะองค์ชาย องค์ชายขา อย่าเข้ามาหาแก้วนะ มา มา เดี๋ยวแก้วนวดให้นะเพคะ อย่าพอมาเพคะหม่อมฉันรักษาได้องค์ชายขอกอดแก้วนะแก้วหนาวหนาวมือเนี่ย
โอ้ย กุย
กุยแก้วบ่เพคะ
กุยองค์ใต้
กุยกับว่ามันยังดอกเพคะ แก้วนะชอบสองคนมาอาบน้ำน่ะ
หัวเทียนองค์ชายไม่ใช่ขี้ตะลุย
อุ้ย เดี๋ยวแก้วซอยขัดให้เองเพคะองค์ชาย องค์ชายขา แก้วมันทนไม่ไหวแล้วก็หอมแก้มองค์ชายได้บ่เพคะ
สวนลิ้นเลย
ว้าย ไหนเรียกมาเพคะองค์ชาย พระสันน่ะ แก้วหอมเลยนะ
อุ้ย อุ้ย อย่าว่าเถาะ
อย่านี่คือมาหนาคือมาหญ้าเต่าแท้
เอา พญาเต่าเป็นพืชหรือสัตว์
เป็นสัตว์หนาคือมึงนี่ล่ะ
โอ้ย อีกุ้งแห้งเยอรมันเลย
ว้าย
มันก็จะมาจ้อยหายจ้อยขาดแท้
จ้อยแล้วมันสิเป็นหยัง
ยามผัวนอนนำ มันสิบ่คือขี่จักรยานบ่มีลมนี่วะ คือจังปักเขียงเป่า
วาย
โอ้ย มึงกินยาฆ่าขี้กระตือกจัก
กินอยู่มันบ่อ้วน
หมดโตมีกินเพราะเคิ่งกิโลบ่เนี่ย
กินมาพ่อของเคิ่งกิโลตัวหีกูพ่อโลยได้มึงเบิ่งมา
เห็นหีซ้ำเห็นระเบิด มันก็สิบ่ซ้ำหีแมวนี่
เบิ่งบ่เบิ่งให้มันแล้วเอา
ว้า โอ้ย พูดได้น้อยแม่ของป่าน
เอากูมันใหญ่อยู่แล้ว
เหม็น
โอ้ยอีปอบมาคุ้มดอกกูเติงอีก
บ่ได้ความรัศมี 5 กิโลถือกินป่านฟาร์มหมูแล้วเว้ย
หนีแน่ไป
กูรู้นะ
ดูยังอีก
มึงสิรอดสีองค์ชายบ่
ไปเอาเบียร์เหล้าไปนำ
ฮู้หมดทุกเรื่อง หังเฒ่าเท่าใดหังฮู้หลาย ฮู้คักก็ไปนั่งตึบงึบอยู่ว่าอย่าปากอย่าเว้า อยู่ซื่อๆ คือแขวทั้งตึงนี่ รู้จักบ่
เอา นั่งซื่อกับไล่กูบาดนี่ โอ้ย กูหนีไปอยู่ระเบียบคือเก่าดอก
โอ้ย ไปโลด
โอ้ย กูมาสิเสียใจนำหลายแต่เนาะ เนาะ เสียใจนำเด้อ เดี๋ยวนี้หมอลำระเบียบเขาบ่เอาหมอลำเฒ่า
เสียใจเด้อ เอ๊ะ ภักดีเฒ่ากว่ากู
เฒ่าเพิ่นก็แข้วยังเต็มปากอยู่เด้ เจ้าของเฒ่าแล้วแข้วยังเล่มเดียว
เต็มกับแข้วปลอม
นั่งอยู่ซื่อๆ
องค์ชายขา มาแก้วนวดให้เพคะ
ถอยออกไปเด้อแก้ว มันบ่ดีดอกเล่าว่า ไผสิรับรักษา ก็รักษาบ่ได้ โรคแนวนี้บ่เพิ่งหมอ
กะแก้วนี่ล่ะเพคะ องค์ชายที่รักษาได้น่ะ
บ่ได้ดอก ไป
แก้วสิขอรับใช้ มานี่ มานี่ อย่าเฝ้า แก้วสิขอรับสาย มือนวด
หยุด เล่นละครอยู่มึงห้ามรับเงิน
กูสิตบจักบาทเลย
20 บาทกับค่าโตมึงเสียอย่าง
เอารถจักรยานพุ่นแหล้ว
ปอบมือ
แก้วสิขอรับสาย มือนวดไหลตามแขนขา โอ้โห
ป้า
ขาที่
เยี่ยวอีหลีตัวนี้แม่
พยาบาลดูแลซอยเหลือพระอวนอาย
อย่า อย่า
คันว่าองค์เป็นชายแท้ อย่าขับหนีตีไล่ เว้าตรงๆ ก็ได้ หม่อมฉันนี่มักพระองค์ แก้วมักองค์ชาย
มึงเห็นบ่นางเอกขนาดนี้เดาดากกู
แต่เมื่อวานกูกะเดาดากมึงคือกันตัว
อีปอบเอ้ย แทนที่สิซอยกู คงเป็นไปบ่ได้ เจ้าเป็นแค่นางสนม ลูกแม่นมอย่าได้หวัง อย่าไปสูงเกินสัน บ่มัก บ่มีอารมณ์ บ่มักคนจ่อย
แอนอรดีกับจ่อยกันนั่นตัว
แอนอรดีแล้วจ่อยอยู่แต่เราดากไงเด้อ
โอ้ย
โฟกัสดากไว้ก่อนแล้ววะ
คันอ้อยเอาปานนี้บ่มีใจมาไหวหวั่น
บ่มัก
องค์ชายอารยันเป็นกะเทยเสียงเงียนไว
เอา
ผู้หญิงเจอเฮ็ดบ่เป็นเชอะเออ กะเทยไทยอีหน้าเหี่ยว อีหน้าเขามันเป็นย้อนมึงนี่แหละเขาเลยมาเอากู
มึงว่าผู้ใด
วายมึงล่ะ
เอา ตกมาปีนี้เล็กน้อยคือด่ากูบัดนี้ โอ้ย ตาสวดบอกก็บอกก็ ปากขึ้นละกะเทยกะเทย แต่พอมึงก็เป็นเมียกูเด้อ
เป็นเจ้าเฮิงอีก
กะศาสตร์ก่อน
กูจำบ่ได้ดอก
โอ้ย ตาสวดมาก็อะไรว่าให้กูคักเนาะ
กูสร้างมึงละ
ก็สร้าง กูบ่สร้างมึงแหม มึงมั่นใจหลายทีเดียวนี่
มั่นใจตัวเนาะ
มั่นใจว่ามึงสิได้สีไอ้บอยก่อนหมู่ติ
แน่นอน
เอา
เสียใจเด้อ
คือวางสั่นบัดนี้
มึงกินน้ำล้างถ้วย
คือสิว่ากูกินน้ำล้างถ้วย
ที่เอาอันนั้นแอนอรดีก็กินน้ำใต้ศอกกูเด้อ
โอ๊ย ข้างงามๆ จังมึงติดเตียงมึง เป็นเมียบอยสิริชัยน่ะ
เอาข้างงำเขาบ่ได้สีข้างเด้ เขาสีหีสิแหละ
มึงจะเว้าอะไรหามึง พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มี
กระจ้างแล้ว พระกระจ้างเลย มื้อวานไปเห็นพระ
ว้าย อีปอบมึง
เพิ่นบ่ใส่กางเกงในนะ เพิ่นคือตาโลงขึ้นเยี่ยวจัง
เพิ่นเขาบ่ใส่อยู่แล้ว มึงน่ะไปบาปไปจอบเบิ่งพระเยี่ยว
เป็นบ้าที่กูเลี้ยวไปวันบักบวบ
ยามเอ้ย
ค่ะ
อีหยัง
กูสิเว้าอันหนึ่งให้มึงฟัง
เว้าหยัง
ไอ้บอยตะกี้มักกูเด้
อีหลีติ
มักกูสิล้มสิตาย
เอา
คิดเบิ่งสิไปไสมาไสสิข้ามถนนหนทาง บ่มีรถลาวก็อุ้มกูข้าม
ปานนั้นติมึง
เออ กูไปนอนหลับอยู่ไสก็นำดมนำจูบกู จูบปากกูหลายจนว่าแข้วกูโลนเหมิด
จะบ่แข้วมึงบ่เหลือเนาะมึง
เดี๋ยวนี้เพิ่นได้เมียกับแอน อรดี น้ำใจผัวเมียคู่นี้ร่วมกันแล้วปานทะเล
กว้างใหญ่
เค็ม
โอ้ย
นี่ แต่กี้แล้วสีว่าเป็นเด้
เอ้า
กูหัดให้ 2 อาทิตย์จังเป็น
อีหลีติ
เออ เห็นหีมื้อแรกไห้
เอาไปหยังเราคือไห้
จ้า ว่าเป็นหยังบอยคือไห้ หีจังได๋คือมีหลักกิโล
มึงหุบปากเดี๋ยวนี้อีบึง
กระจก
เห็นว่ากูก็บ่ขี้ร้ายปานนั้นดอก มึงสิบ่ให้กูตกใจได้จังได๋ กูเกิดมา 36 ปี กูว่าก็เคยเห็น ใครตัวกูบ่ยกมือใส่หัวไหว้ซะก่อน
เห็นของไผล่ะ
เห็นของเมียกูนี่ล่ะ กูตื่นอยู่ปะนึง
เห็นบ่ เห็นหีเมียก็บอกคนฟัง มันสิบ่คือ
มึงอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีกู มึงว่ากูมักมึง ว่าที่กูไปได้เสียกัน มึงอยู่ไสอีพึ่งมึง อีบึงตื่นเสียม
โอ้ย บักกอจอ บักหน้าลิงซัง
กูไม่ได้กันมึงอยู่ไส
โควิดเข้ามาลูกน้องหนีบ้านเหมือนมึงวัดกูกูทุกคน แต่กูกับมึงสองคนอยู่นำกัน คนสองคนอยู่นำกันบ่สีกันสิเฮ็ดหยังมึงว่า
โอ้ย หากินข้อมึงเอ้ย กูเอิ้นมึงเป็นหมู่ถ่ายคลิปซื่อ
ๆ ไปถ่ายคลิปไปฮอดหนองน้ำบอกกูลงเอาบัว มึงก็ไปสีกูอยู่ในน้ำ มันยามเมื่อใดคนมีแห้งหลาย ชวนข่อยไปมื้อรุ่นไปขึ้นกกไม้ จังได๋จะขึ้นไปสีข่อยสักคน
อีหมาหยังมึง มึงมาเว้าขายหน้ากูคักแท้ แนวบ่เคยเว้ามึงก็เว้า เว้าแบบนี้ล่ะกูสิไล่มึงหนีอะ
มันก็สวยละที่บอย เว้ากันเป็นกัน หนีจากคณะนี้ซะไป ไป ให้กูได้มีงานหลายๆ กว่านี้แน่ ไปล่ะ หนี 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 ไป ไป
มึงสิเป็นบ้าไล่กูหนีได้จังได กูเป็นหัวหน้า
กูเป็นลูกน้องแม่ลูกน้อง คันบ่มีลูกน้องมึงสิได้เป็นหัวหน้าบ่
หมู่เจ้าเซาฮ้องเชียร์คนบ่ถืกเดี๋ยวนี้ ปาดโธ่
พี่น้อง ผู้ใดอยู่ไทยบึงขอเสียงหน่อยจ้า
โอ้ย กูอยากหัวภาษาพี่น้องมึงมีส่ำนี่ หนองคายนี่กูมาลำตั้งแต่อายุ 12 ปีพุ้นเด้อ
กูมาลำแต่อายุกู 90 ปีพุ้นเด้อ
พี่น้องกูทั้งหลายมื้อเนี่ย ขอเสียงพี่น้องบอยศิริชัยเนี่ย
เอา
เอา เอ้า
โอ้ย
หมู่เจ้าเป็นอีหยังนี่ เอ้า
เพิ่นคือจักอยู่ว่าผู้ใดผิดผู้ใด
กะซ่าง พี่น้องกูนอนนั่น เห็นบ่ พี่น้องกูนอน พี่น้องกูนอน เพิ่นมักนอน พี่น้องกู
ขนาดพี่น้องกูบ่ทันมาแต่วัดก็มีเด้เนี่ย พระกับเณรบ่ทันมาซื่อๆ เด้
คันกูบ่อยู่เป็นหัวหน้า ไผสิเป็นหัวหน้า
เบิดวึ่ง
โอ้ย
มา มึงนั่งอยู่นี่เลย มึงหาเรื่องกู กูกวนมึงแท้ๆ มาแก้ว อยากหลายแม่นบ่ เราสิขอบอกเธอไว้ก่อน ว่าเราเป็นคนมักซาดิส อยากหลายแม่นบ่ เฮ้ย
เดี๋ยว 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 หยุดก่อน โอ้ มันสีบ่เป็นอีหลี คันเดาสูงปานนั้นมันก็เข้าปากคนตัว ยับลงหม่องกลางๆ มันสิมีสองหู ตำไปตำมาแล้วก็แล้ว เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนสิผสมพันธุ์ต้องเอามือจกดากขวดฉี่ออกก่อน
โอ้ย อย่ามายากนำกูว่ากูเฮ็ดเป็นอยู่ ไปนั่งตึบงึบอยู่บ่น่ะ
ได้ยินเสียงหยัง
เป็นกับกูตัวสอน
หนี โอ้ย เอามือจับดากไปเนี่ย โอ้ย อย่าตนใส่หำเด้เนาะ โอ้ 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 โอ้
โอ้ย อีสังกะสีทอดกรอบเอ้ย ลูกเป็นผู้สี แม่เป็นผู้ค้างบัด
ปัดสีปัดเปลือก องค์ชาย องค์ชายทำแบบนี้ได้จังไหนกันเพคะ เสียแรงหม่อมฉันจงรักภักดี บ่น่าสิมาทำกับลูกสาวหม่อมฉันแบบนี้
เออ ก่อนสิมาว่าให้เราอ่ะ คือบ่ถามลูกสาวของตัวเองก่อนเหรอ
องค์ชาย บ่จำเป็นต้องถามเพคะ หม่อมฉันเห็นเต็มสองตา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ องค์ชายจะต้องรับผิดชอบลูกสาว
รับผิดชอบก็รับผิดชอบ แต่มื้อนี้เราอารมณ์บ่ดี มื้อใดเราอารมณ์ดีจั่งว่ากัน ถือว่ากูซวยแท้ๆ มื้อนี้ เอ๊ะ หมาเนี่ย
นั่น เห็นบ่ ลาวหยอกเมียลาว
หยอกคักเนาะ
หยอกเมียหามึงติ บ่แม่นเกิดก่อนพ่อใหญ่กูพุ้นติ
สีเด็กน้อยเพิ่นเป่าสีผู้เฒ่าได้บุญได้
โอ้ย มึงก็จะว่าบาปกูหลายถ่อหามึง
รักนะ เด็กโง่
ส เลยล่ะค่ะคุณแม่ค่ะ
เลิศมากค่ะลูกขา
อะดูดูดู น้ำแตกและแยกทาง
อีมึก มึงทางไผ
ทางหนีเที่ยว
ถ้าทางกูน่ะมึงหุบปากไว้
บอก
ลูกแก้วขา
ขา
แม่อยากรู้เหลือเกิน อาการตอนนั้นมันเป็นจังไดคะลูกขา
โอ้ยแม่คนหลายมาดิบ่ได้สิกล้าบอกให้คนฟังเนาะ
เอานะ นิดหนึ่งลูก นิดหนึ่งลูก
เว้าโลด เพิ่นนั่งตาฟังตาเหลี่ยมมาเมาอยู่บุญ
ผู้ลางคนก็นอนฟังก็นอนข้างหดเว้ย
ผู้ลางคนก็ตาสวด ลุกขึ้นมาฟังเด้อบัดนี้
จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกนะองค์ใจกระโจกแก้ว
จงแบบไรวะ
ก็บ่ปานนั้นดอกค่ะคุณแม่ค่ะ แต่พอองค์ใจนั้นยังเข้าไปมา
โอ้ย ตอแหล
ถ้าองค์ชายยัดเขาลึกขนาดนั้น แสดงว่าองค์หญิงก็ทรงพระโหบหลีแล้วนะสิ
เอียงโหบี
หลีโบ
โอ้ยโห
มาเป็นตาญาติเลย
ล้มหอนหัวเข่า
น่ากลัว
ว่า
บ่ต้องสนใจลูก สมหัวใจแม่น้มแล้ว แนวเลวแดงจอบกินไก่ ไก่กับไก่ผู้โจรพออยากฟ้อนดอกใส่กัน
เด้อนางเด้อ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 
โอ้เล็กสั้นขยันซอย
ตื้อคำเดียวเท่านั้นขยันอ้อยอ้อยเอา ผู้ชายเมาบ่มีเหลือ เสื้อว่ามีอารมณ์ใคร ของทั้งในมันขึ้น คือกันกับป่า ลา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 
โอ้ย เขายาน
โอ้ย
มึงย่านหยังนี่
ย่านปลาคอ
โอ้ย อีนี่ จังกะอดบ่ได้ผู้หญิงตื้อต้องอ้อยตาม
แล้วองค์ชายกสิยามพอปานควายกินก้าอ่อน
ถูกต้องลูก
คำแม่สอนบอกไว้แก้วนางได้เฮ็ดตาม
แม่นมยิ้มยามยาม ลำลงแบบอินตา
จำได้บ่ล่ะแม่
<laughs> ได้ลูกเขยพระราชา กะจังแม่นบุญน้อย
ว้ายแม่ก็ลงไป
มันหลุยลูก
หัวหัวจี
ได้ลูกเขยพระราชา กะจังแม่นบุญน้องหัวแท้
ไปฉลองกันเถอะค่ะคุณแม่ค่ะ
ไปค่ะลูกขา ชุดใหญ่ไฟกระพริบลูก